เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมข้างนอกค่ะวันนี้ ออกมาเที่ยว ดูชมวิวทิวทัศน์ที่ Amsterdam ค่ะ อุ้ยหนาว เมื่อกี้เห็นแดดออก ตอนนี้หนาวอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า หนาวมากเลยอ่ะ กว่าจะได้แต่ละวิดีโอเนาะ หนาวสั่นเลยจ้ะ ภาพบรรยากาศ คลองน้ำ เดินไปฝั่งนี้อีกหน่อยก็เป็น สถานีรถไฟเนาะค่ะเนาะ ไอ้ตรงเรือใหญ่ตรงนี้แล้วก็เดินไปฝั่งนี้ก็เป็น สถานีรถไฟ Amsterdam เนาะค่ะเนาะ สถานีรถไฟ Amsterdam อันนี้ก็ด้านหลังนะคะเนาะ ด้านหลัง หลังไอ้ตรงที่ดำเนาะด้านหลัง อันนี้แถวบ้านนะคะแถวบ้าน คลองน้ำก็มีเรือบ้าน ที่เขาอยู่ใน เรือเนาะนี่ ก็เป็นเรือบ้านเรือบ้าน เรือบ้านหมดเลยค่ะแถวนี้เรือบ้าน เรือบ้านพาพี่น้องชมค่ะอุ้ยหนาว ที่รีสันเลย ตอนแรกเดินมายังมีแดดอยู่นะคะตอนนี้ไม่มีแดดแล้วหนาว หนาวมาก ดูบรรยากาศของฮอลแลนด์จ้ะเพื่อนๆจ๋า ดูบ้านดูตึกดู คนฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าฝั่งนี้เป็น ที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่ที่ช้อปปิ้งเนาะ เป็นบ้านคน อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง อากาศไม่ค่อยดีจ้ะวันนี้อันนี้ก็เรือบ้านแต่เพื่อนๆอุ้ยหนาวจะรอดไหมเนี่ย หนาวมากเลยอ่ะ หนาวจริงๆเลยเพื่อนๆสั่นแล้ว ตอนมามันมีแดดออกมา แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหนาว <laughs> สั่นแล้ว <laughs> อุ้ยตายแล้วตายแล้วหนาวมาก ชมวิวทิวทัศน์ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้พี่น้องดูแล้ว หนาว จับสองมือนะเนี่ยยังสั่นอยู่เลย พยายามไม่สั่น แต่เรือบ้านก็น่าอยู่เนาะ บ้านหลังนี้มีเรือเล็กด้วย ไปไหนก็ได้เลยอ่ะ สบายเลย นอนบนเรือกินบนเรือ เนี่ยสองหลังเนี่ย หลังนี้มีเรือเล็กด้วย อุ้ยหนาว สั่นไปทั้งตัวแล้วพี่น้องจ้า ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็ก โรงเรียน อนุบาลจนถึงป.6 เนาะ เมื่อก่อนลูกก็เรียนตรงนี้ค่ะ เรียนได้ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ย้ายไปให้ใกล้บ้านกว่า เดิมเนาะ ตรงนู้น เนี่ยซอยนี้ค่ะ ซอยเนี้ย ซอยตรงเนี้ย เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นโรงเรียนลูก เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 แถวนั้น ก็ประมาณนี้ค่ะ Amsterdam เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก หนาวจะหนาว โอ้ยมือเย็น เห็นแดดออกนึกว่าจะไม่หนาวเพื่อนๆ ที่ไหนได้ออกมาแล้วไม่ได้เอาผ้าพันคอมาด้วย <laughs> นึกว่ามันจะไม่หนาว แต่มันหนาวค่ะหนาวมาก ดูสิบ้านเรือบ้านคันนี้อันเบอเริ่มเลยเพื่อนๆจ๋าเบอเริ่มเลย เบอเริ่มเลยค่ะ ชมวิวทิวทัศน์เพื่อนๆ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้ว ชมไปด้วยกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับไปตรงโน้นเนาะ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เดินกลับไปตรงโน้น เริ่มหนาว หนาวมาก เย็น เย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนิวมาร์ก เย็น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  จะไม่หลบกันเลยเหรอคน แถวนี้ก็เป็นบ้านคน ไม่ใช่ฝั่งช้อปปิ้งเนาะฝั่งช้อปปิ้งจะมีคนเยอะเพื่อนๆแต่ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านคนอยู่เนาะ ก็เหมือนเป็นหมู่บ้านเหมือนหมู่บ้านเราอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนั้น ฝั่งที่เคยไปถ่ายให้ดูนั่นคือฝั่งเขาช้อปปิ้งเนาะก็เลยมีคนเยอะ ชมไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ชมวิวทิวทัศน์หมู่บ้านคน <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้ว โอ้ my god เลย เนี่ยใครมีเรือก็เอามาวิ่งได้นะคะแถวเนี้ย วิ่งได้ช่วงหน้าร้อนอ่ะ คนจะเยอะเอาเรือออกมาวิ่งกัน หน้าร้อน เนาะ หน้าร้อนคนจะวิ่งเรือเยอะจ้ะ นะ หน้าหนาวบ่ค่อยมีคนเอาเรือออกนะจ้ะเนาะมันหนาวหน้าร้อนคนจะหลายจ้ะคนจะหลายมาก ตะเวน <laughs> นั่นแหละจ้ะ นี่แหละ Amsterdam เพื่อนๆจ้ะ
Wat is bij het ingenieursbureau Amsterdam?
ขนาดจับสองมือได้เพื่อนๆนะ อันนี้มันรู้สึกเอียงๆเนาะ แปลกมากเลย อันแรกที่ซื้อมาอันย้อนจับไปจับมาสิล่ะค่ะห้างเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าห้างเลยห้างเลย ฮะ ล้างเยล้างเลย ร้านไทยจ้ะเพื่อนๆร้านไทย อาหารไทยอาหารไทย ร้านไทย ผู้ใดมา Amsterdam ก็แวะกินได้เด้อจ้ะ โอเคนะคะเพื่อนๆเฮา เดี๋ยวเราจะไปจบคลิปอยู่หม้อง นิวมาร์กเนาะ ไปจบคลิปอยู่หม้องนั้น หนาว ใกล้ถึงเราจะนิวมาร์กเด้ถึงนิวมาร์กแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยนิวมาร์ก คนไม่ค่อยเยอะจ้ะ บ่ค่อยมีคนปานใดเพื่อนๆจ้ะ นิวมาร์ก เอาแล่นแล่นเพื่อนๆแล่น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  <laughs> รถรถรถ ถึงนิวมาร์กแล้วค่ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ จ้าถึงนิวมาร์กแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ลีนำแหน่เด้อเพื่อนๆจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะเนาะ ให้ได้มี จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเพื่อนๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย